ว่าที่เจ้าสาวอาหลีแย้มฤกษ์แต่งพระเอกดังยันฝ่ายชายไม่เจ้าชู้สวมแหวนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาสำหรับคู่ของพระเอกรูปหล่อตูมตามยุทธนาและนักแสดงสาวอาหลี อัฐริญาล่าสุดว่าที่เจ้าสาวอาหลี อัฐริญาได้เปิดใจพร้อมอัปเดต plan แต่งงานกับหนุ่มตูมตามว่าเราคบกันได้หนึ่งปีแล้วตั้งแต่เริ่มคบกันมันมีความรู้สึกที่ว่าเราคุยกับคนนี้แล้วมันไปในทิศทางเดียวกันเราคุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจแล้วมันรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าแม่บอกว่าเวลาคบใครก็ต้องถามตัวเองซ้ำๆว่าเราเป็นตัวเองไหมเรารู้สึกฟรีไหมแล้วเวลาอยู่กับพี่เขาหนูรู้สึกแบบนั้นและที่สำคัญเราสัมผัสได้ถึงความรักความเอาใจใส่ที่มีให้ซึ่งกันและกันเพราะว่าถ้าถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะมีคำตอบบางอย่างที่เวลาเรามองหน้าคนคนหนึ่งเราจะรู้สึกได้ว่าเออคนนี้แหละส่วนตัวคิดยังไงกับการตัดสินใจในเวลาหนึ่งปีจริงๆหนูก็มองว่าเร็วเกินไปนิดนึงแต่พอพูดถึงว่าเราเจอสถานการณ์อย่างโควิดก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องรีรอหรือว่าต้องปล่อยเวลาไปถ้าเราคิดว่าจะ keep going กับคนคนนี้เพราะฉะนั้นเราก็ลุยไปไม่ใช่ว่ามากดแค่หยุดไว้หยุดชะงักไว้เพียงเพราะว่าเร็วไปมันไม่เพียงพอค่ะในเมื่อความรู้สึกที่มีต่อกันมันลุยเพราะว่าทางข้างหน้าถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงขอแต่งแล้ว step ต่อไปวางแผนไว้ยังไงบ้าง step ต่อไปก็จะเป็นของการสร้างเรือนหอส่วนฤกษ์งานแต่งมันก็ต้องดูทางฤกษ์งามยามดีซึ่งมันจะเป็นเรื่องพิธีที่ผู้ใหญ่เขาจะต้องเข้ามาช่วยดูเราก็จะทำในส่วนของเราซึ่งเลือกที่สร้างบ้านออกแบบไปด้วยกันถ้าเรือนหอเสร็จก็อาจจะแต่งมันอาจจะพอดีกับฤกษ์ในเรื่องของฤกษ์ก็วางไว้น่าจะอีกประมาณสองปีมันก็จะบวกแล้วระยะเวลาก็จะพอดีกับที่เราสร้างบ้านเรือนหอเสร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คุยกันแบบยืดหยุ่นตลอดว่าถ้าอยากแต่งกันแล้วอยู่ดีๆวันไหนเราอยากแต่งกันแล้วเรือนหอเสร็จไม่ทันก็อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะแต่ตอนนี้เราก็วางไว้แค่ว่าสร้างเรือนหอให้เสร็จแล้วก็แต่งทั้งนี้อาหลียืนยันว่าตัวจริงตูมตามไม่ได้เจ้าชู้อย่างที่หลายคนคิดพอสัมผัสจริงๆเขาเจ้าชู้ปลอมเขาชอบพูดเล่นพูดหยอกแต่จริงๆแล้วเขาเหมือนหมาน้อยไม่รู้สิคะคือเขาไม่กล้าเรียกว่าใจปลาซิวหัวเราะคือทำทรงเจ้าชู้ไปอย่างนั้นแต่จริงๆไม่มีอะไรเลยเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนแพรวๆเพราะว่าอย่างเราเป็นผู้หญิงคนที่เราอยู่ด้วยเราจะมีเซนส์เราจะรู้สึกได้ว่าบางคนเจ้าชู้มันจะเงียบๆมันจะเป็นทรงอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอ้ทรงเล่นๆแบบนี้เนี่ยเรามาสัมผัสอยู่ใกล้ๆจริงๆแล้วยิงแบบไม่ค่ะไม่เลย